เอาน้องขึ้นรถ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ระวังขาเด้อ ย้ายน้องค่ะ มารับน้องค่ะ มารับน้องค่ะ มารับน้อง โอ้ ขึ้นง่ายเนาะ โอ้โอ้ งามงามพี่น้อง ย้ายบ้านให้น้องค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ บ้านคำป่าหลายนะคะ ติดโรงมันนี่จ้าพี่ทุกคนจ๋า
สามขาเด้อ
สามขาเลย โอ๊ย ตายแล้ว
บ้านสามขานะ
ตกใจหมด บ้านสามขาจ้าพี่น้อง นี่ของกลุ่มบ้านสามขานะคะ
ข้างๆ โรงแป้งเลย
ข้างๆ โรงแป้งเลยค่ะทุกคน มาเอาที่คอกนี่ ย้ายไปกลุ่มอนุรักษ์เลี้ยงโคกระบือ ในพระราชดำริค่ะทุกคนนี่ค่ะ ย้ายน้องไปอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ ทุกคน
อยู่โคกหินตั้ง
ค่ะทุกคน ไปอยู่ที่บ้านโคกหินตั้งค่ะ น้องสวยงามมากเลย ขึ้นง่ายง่ายพี่น้อง ฮู้ฮู้
เจ้าขึ้นเนาะยากขึ้น
โอ้ย ลังโตขึ้นยากจ้ะ กุ้มกันว่าสัน นี่ น้องงามมากเลยทุกคน เพื่อสิเมือฮอด ค่อยขับเมือเด้อ ผู้ใดก็ได้ แต่ว่าทางดีอยู่ดอก ไคอยู่ดอก ทางดีอยู่
ค่อยก็บ่ได้ งัวบ่แน่น มันเวียง
อันบ่ผูกคอ อันเสือกตองคอคือบ่เปลี่ยนแน่ เปลี่ยน
บัดสิลงรถจั่งเปลี่ยน
มันบ่กันไว้แน่บ่ลุง บ่ขาดบ่หลุดบ่ เอาเสือกเส้นสีแดงใส่นำแน่ลุง
นี่ผูก เอา โอ้ อันนั้นบ่
ไม่ ไอ้ตรง เอาโตตรงข้อนะคะ ไอ้ตรงหม่องตรงข้อน่ะนะค่ะ เปลี่ยนใส่ใหม่แน่นะ เอาโตเส้นสี แม่น แม่น แม่น
ตัดเสือกแดงน่ะนี่
ตัดเสือกแดงใส่เลยค่ะ พวกมันอยู่ในรถน่ะ หาเลยจังเมือเลยจังแวะซื้อเสือกใหม่เด้อ
ตัดเอาหันเลย
เฮ็ดเลยค่ะ เฮ็ดเลย เพราะเฮาเดินทางไกล เฮ็ดไว้ดีที่สุดกันเลย แม่นๆ เฮ็ดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มัดใส่กันนำ มัดในคอนำบ่ได้ เพราะว่ารถเรามันบ่มีตัวปิดหลาย
เอาหน่อย โอ้ย ไปเอาอีกเนี่ย
มื้อนี้ขุดของเจ้าแล้วไปเฮ็ดเหงาหักซ้ำขาเลยสิได้เอา
เหงาหักหนามาเลย เอาไปเอาอีก เอาอีก เอาอีก
เออ ทุกคน
หักบ่หักก็เอาโลด
น้องงามงามเด้อพี่น้อง มัดใหม่โลดเด้อ มัดใหม่โลดเด้อ ใส่โลด
เพราะเราว่ามันขึ้นงัวมัน
เออ มันเกี่ยงแล้ว มันงามแล้ว เป็นสาวแล้ว
เรื่องแบบนี้นะน้ำ
อาทิตย์หนึ่งผ่าน
เอาฟ้าวเอาใส่ ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด
จับเข้าหน่อยน้ำหนึ่งเด้อ
เสียวได้ มันต้องกันไว้ดีที่สุดได้ ผูกเทิงคอ ผูกเทิงอันนี้ได้ บ่ได้ได้ กันไว้นำนะ นี่เอาเสือกเก่าแล้วนี่ผูกดึงไว้นำ
เอาไว้นำเขา
พอ